วันนี้เราจะมาทำต๊อกบกกีกันนะคะ
ก่อนอื่นเธอต้องหยุดถ่ายแล้วมาช่วยฉันทำก่อนอย่างแรกเลย
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย คือทั้งคู่ยังไม่ได้อาบน้ำ
คือมันยังไม่ได้ล้างหน้าเลย ยังไม่ได้ทำอะไรอาบน้ำ
อันนี้ตอนแรกใส่อะไร
ต๊อกไงเราต้องเอาโดยความที่มันเป็นต๊อกอะมันไม่เหมือนเส้นมาม่ามันต้องใส่ก่อนเอาลงไปต้มก่อน ไม่งั้นเส้นมันจะไม่สุกแล้วมันจะแข็งมันจะไม่เป็นหนึบหนึบ
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาต๊อกบกกีลงนะคะ
กินเยอะปะ เทลงทั้งถุง
ก็ เออ
กินไม่หมดนะคอยดูมีอันนี้อีกนะ น่าจะมีมาม่า ที่เป็นแบบน้ำแล้วก็แบบแห้ง เรากินเยอะอยู่แล้ว
อันนี้บอก กินไม่หมด คือใส่ไปทั้งถุงอะ
ไม่ไงมันเป็นแบบว่าเดี๋ยวมันก็เออ
เครียดเลย
นานมาก
เราจะต้มมาม่าด้วยนะคะ ระหว่างที่ว่า
มันไม่ใช่มาม่ามันคือรามยอน
ต้มต๊อก เออ นั่นแหละมันก็เหมือนกัน
เออมันก็เหมือนกันนั่นแหละพูดให้มันดูดีไปงั้นแหละ
อันนี้เราก็จะมา ปอกลูกชิ้น ไส้กรอก
เออใช่ปอกเปลือกด้วยนะมันมีเปลือกนะ
กันนะคะ หมูอัด ว้าว
เป่านะดูควันด้วย ลวกปากนะ ฉันเตือนแล้วนะแล้วเธอชอบแบบนี้หรือเอานิ่มกว่านี้
ได้แล้วแหละ อันนี้ตัดเลย โชว์ให้กล้องดูหน่อย
ซอสต๊อกบกกี แบบอร่อยมาก อร่อยกว่าที่ร้าน จริงนะ
แล้วอันนี้อะไร
ก็ต๊อกบกกี แบบสำเร็จรูป ที่เวลาเวฟใน เซเว่นอะ มาเก้มาดูซื้อมาทำไมปกติมันก็ไม่ต้องใช้หรอก
ใช้ทำอะไร คือเราก็ทำ
ก็ใช้รวมกันเลยไง
คือเราก็ทำแล้ว เราก็ซื้อมาอีก
ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องซื้อมาอีกแต่ว่าเราก็รวมกันไปเลยกินพร้อมกันไปเลย แล้วมันก็รสชาติเหมือนกันเองแหละ แต่คือซอสมันจะแบบนี้มากเลยมันแดงมากเลยเหมือนซอสมาล่าเลยอ่ะดม
หั่นกัน ไอใส่ไปแล้ว ใส่ซอสไปช้อนหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่หรอกไอหมายถึงว่าช้อนหนึ่งพอไหมแต่ไม่น่าจะพอ มันจะไม่เข้มข้น
ไม่รู้
สักอืมช้อนสองช้อนครึ่ง
เดี๋ยวเราก็กะไปเรื่อยๆแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆนะ
อืม
เดี๋ยวนะ คือตอนนั้นเธอเอาน้ำที่ว่าต้มแล้วก็เอาออกแล้วทีนี้ก็เหลือไว้นิดนึง
อืม แต่ว่า แล้วแต่คนชอบนะคือ ถ้าแบบว่าชอบแห้งมากก็เหลือน้ำน้อยหน่อยแต่ว่าพอพอถ้ามันแบบแห้งมากมันก็จะเหมือนเส้นอืดอะ เราก็เลยจะเหลือไว้ค่อนข้างเยอะแล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่าเราต้องเผื่อด้วยนะว่าแบบตอนต้มต่อไปอ่ะมันต้องต้มอีกไงมันน้ำก็จะลดลดลงไปเรื่อยๆ
นี่ ชิม เผ็ดอ่ะ
เดี๋ยวมันก็หายเผ็ด เฮ้ยได้ยัง
อร่อยดี แต่เผ็ดอ่ะ
มันไม่เผ็ดก็บ้ามันคือต๊อกบกกี้นะ
อันนี้เราหั่นไส้กรอกกับปูอัดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นอีกอันหนึ่งด้วย ลูกชิ้น โอเด้ง ลูกชิ้นปลาทอดแบน ซื้อมา ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็บ้านนี้ถ้าไม่ลดก็ไม่ซื้อนะเพราะมันแพงมาก
ทุกคนคือเมื่อกี้อะไอไออะมันใส่ไอต๊อกบกกีสำเร็จรูปไปด้วยนะ เห็นไหม
มันกลืนลงไปแล้ว บอกว่ามันต้องใส่ลงไปได้
มันเป็นชิ้นเล็กอะต๊อกบกกีอะนะ
มันเป็นต๊อกบกกี้จิ๋ว
ใส่ลูกชิ้นไปเลยนะคะ
แล้วก็โคมลงไปเลยนะเอาใส่ลงไปไหน อย่างนี้แล้วกัน โอ้มันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาไปหั่น
ใส่ลูกชิ้นที่ว่าหั่นไป
มันคือสิ่งใดอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือเราใส่ทุกอย่างที่ว่า
ที่มันมีตู้เย็นเนี่ย
เอออยากใส่
ว่ามาคือล้างตู้เย็น
นี่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้เลย
แต่มันอร่อยมากเลยนะเมื่อกี้ชิม อ่ะ ระวังหยด
น้ำหกน้ำหก
น้ำหกอะไรล่ะมันหยด
อร่อย
เออ ปิดฝาอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็ปล่อยให้มันต้มไปอีกสักพักหนึ่งไม่น่านานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันจะนิ่ม แล้วก็ใส่ไข่ใส่ชีสจบกินได้ ใส่พูดใหม่ว่า คือจะบอกว่า
เมื่อกี้
เออเดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ใส่ชีสลงไปซึ่งชีสที่เราใช้เป็นชีสแผ่น ที่ใส่ในแซนด์วิชนั่นแหละ แล้วก็เราจะใส่ลงไปแล้วก็ต้มอีกไม่นานแล้วเพราะไม่งั้นมันจะนิ่ม ใช่ซึ่งที่เราใส่อันนี้หลังสุดเพราะว่ามันเป็นเรื่องการตกแต่งนะฮะ เพราะงั้นเราก็จะใส่ลงไปทีหลังสุดเลย ไม่งั้นมันจะไปรวมกันกับอันนั้น ว้าว แล้วใส่ลงไปคนละข้างนะ ก็เราไว้ไข่สุกแล้วก็ปิดได้ละ มาชิม ร้อน มันไม่ร้อนมันกินได้มะ อันนี้ก็ทำง่ายหน่อยเพราะว่ามันมีสำเร็จรูปมาให้นะคะ เราก็ไม่ต้องทำเองนะฮะ ถ้าอยากกินง่ายๆก็ไปเวฟที่เซเว่นแล้วก็กินได้เลยนะคะ
มีที่ตั้งใหม่แล้ว
เอียง
เอียง โอ้ย
สักพักมันก็จะหล่นลงมา
ได้แหละ อันนี้คือ
มันคือ
vegetable mix
vegetable
นี่มันเขียนอยู่เนี่ย
ไหน
vegetable mix
vegetable
ก็ vegetables โอเคไหม มันเดือดปุดๆเลยอะทุกคนต๊อกบกกี
เราตั้งใจให้มัน
ไฟแรงมาก
เพราะให้มันสุกเร็วๆไงขี้เกียจต้มนานเปลืองไฟ แล้วมันจะจืด
ทุกคน คือดูนี่ใส่ แม่งใส่ทั้งถุงอะ
ก็เขากำกำหนดว่าให้ใส่ทั้งถุงไหม
มันเกินไป คือปกติฉันใส่ฉันใส่แค่ถุงเดียวแค่เนี้ย
มันไม่เผ็ด ไม่ งั้นเดี๋ยวฉันจะเปิดโลกตัวเองว่ามันอร่อย ไปใส่ลงไป
แล้วใส่ผักที่เขาให้มา
ผักแห้ง ที่มีอยู่กระจุกนึงนะคะ ไปคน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 ไป
ทุกคนคือแบบไอไอทำต๊อกบกกีไหม
มันไม่ได้ไหม้แต่กระทะเห็นไหมมันเป็นซอสไหม้ ซอสที่มันเป็นบางๆติดที่กระทะมันจะไหม้ เพราะว่ามันโดนกระทะเนี่ยร้อนมากแต่ตรงเนี้ยไม่ไหม้
ลูกชิ้นไหมอะไรเนี่ยเห็นไหม
ก็มันโดนกระทะมันจะไม่ไหม้ได้ยังไง
ไม่ทำไมกินได้แล้ว
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ใส่
เสร็จแล้ว
ใส่ถ้วย
โคชูจังที่สำหรับสำหรับทำต๊อกบกกี้นะ เหมือนมันปรุงสำเร็จมาแล้วอ่ะอร่อยมากเลย
นี่ทุกคน อันนี้คือมาม่า
แล้วก็
เดี๋ยวเราจะเอาต๊อกบกกีเข้ามา
รวมราคาทั้งหมดแล้วอ่ะไม่น่าจะเกิน
ว้าว
มันซื้อปะ
จังจัง
ใช่ไหมแต่ว่าต้มใส่
ฉีดเยอะมาก
ไม่ต้อง เราก็ใส่อะไรก็ได้ที่เรา
ว้า ว อร่อย
กินนะเนาะ
เปิดคลิปละ
จี้โยกหลับไปแล้ว
บ๊ายบาย
เจ๊นาลี